กล่าวสวัสดีครับ มาพ้อผมคือเก่าครับบอมครับช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวกับวันว่างๆครับผม มื้อนี้ก็จะ มาต่อครับมาต่อ เปิดแพ็คครับเปิดแพ็คตำนานนะ มื้อนี้ก็เปิดไปหมด 3,800 3,800 ทอง ก็ได้4ตัวครับได้ ไอ้ไฮไลท์มี กากโป แล้วก็ผู้ใดอีกผู้นี้ตัวหนึ่ง สองแล้วก็สาม สามตัวสี่ตัวผู้นี้ครับ มื้อนี้ก็จะมา ลองอีก 3,500 ครับ มื้อนี้ก็คิดอยู่ว่าสิเปิดบ่เปิดก็ ลองกดเบิ่งมันน้ำมันมือครับกดไปกดมาเบิดเลย โอ้เสียดายทองมันสินั่งไห้ <laughs> มื้อก็เลยมากลับมาแก้แค้นครับ ก็กะว่า ก็สิเอาซ้ำเบิดนี้พอครับได้บ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใดขอแค่จักตัวหนึ่งก็ได้ครับ คือสิบ่ได้เอาเบิดแพ็คแหละครับแค่ครับขอตัวเดียวครับ <laughs> เบิดงบ <laughs> โอ้ มี พี่คนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์คลิปก่อนว่า เฮ็ดงานในอัดคลิปไปนำก็เลยบ่ได้มีเสียงมีหยังครับก็เลย เพราะว่า พี่เลาว่ามาได้ปานนี้ล่ะ ให้ได้จักตัวหนึ่งก็ยังดีว่าผมก็เลยคิดอยู่ก็เลยว่า ก็สิเอาจักตัวหนึ่งก็ได้ ก็คิดอยู่ก็เสียดายมาเนี่ย สิฮอดครึ่งแล้วเดะผมว่าสิครึ่งทางเดะเอาอยู่108ตัวในแพ็คครับ เหลืออยู่108ตัว ก็ โอ้ยเสียวอยู่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้เสียวอยู่ย้านบ่ได้ เหลืออยู่108ตัว ก็ ถ้าอยากได้ที่อยากได้ก็อยากได้ตัวนี้มันชื่อหยังวะไอ้ คันโตน่าบ่ ก็บ่รู้ว่าสิได้บ่แต่ว่าใน3ตัวนี้ขอตัวใดตัวหนึ่งก่อน บ่เอา2 3หรอกครับ คือสิบ่ไหวดอก ขอแค่ตัวเดียวก่อน พร้อมแล้วมาเบิ่งกันเลยครับว่า สิจุกหรือสิเจ็บสิจุกต่อบ่นี่หรือสิ มีลุ้นอยู่บ่ครับ โอเคครับผมมาเบิ่ง เที่ยวแรกเลยครับ โอ้สั่นมือสั่น ไป เที่ยวแรก เฮ้ย โอ้โมเมนต์การให้อะไรอีกล่ะ เออ จุกเติมบ่เนาะ โอ้สิมาเปิดเอาแต่การให้ไหลอยู่นี่ตอนนี้ เมื่อนั้นว่าอยากได้กองหน้าก็เลยเปิด ว่าอยากได้กองหน้าก็เลยเปิดเปิดไปเปิดมาเบิดซ้ำทอง โอ้ได้ตัวเดียวครับ โอ้ได้สามเทื่อตอนนี้นะ ไปเที่ยวสอง บ่เห็น โอ้ขาวจูนพูน โอ้ยาว่าให้เมาซะเว้ย พ่อเลยครับ ไปต่อเลย แต่บ่ได้นี่ผมสิต่อกับผมบ่ต่อเลยครับ ว่าผมสิบ่ต่อดอก <laughs> ผมเอาไปเปิดต่อไปเรียนต่อก็ได้ <laughs> โอ้ให้อะไรอีกล่ะ โอ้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 ย นี่ตัวเดียว โอ้ให้ไหล8ตัวบนได้เบิดแล้วบ่นี่ ตายตายตาย อืม เหลืออยู่88ตัว เกลือปานนั้นบ่ ไป <sighs> โอ้ย เบิด โอ้ ตายตาย คันโตนาเอ้ยคันโตนาเอ้ย สิเปิดที่อร่อยบ่น้อ โอ้ย แถวเทิงคือบ่ไปมายังแถวล่างครับ คิดอยู่ว่าสิเอา เดี๋ยวผมเติมเพิ่มกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ผมเติมแป๊บนึงครับ โอเคผมมา ต่อเลยครับ 1,900 1,900ทอง โอ้จุกเถอะวะ สิบ่ได้จักตัวอีหลีบ่ ขอตัวเดียวก็ได้ครับตอนนี้ เออแขนสุดท้ายออกเบิดล่ะ ไป เออ โอ้ประมาณ10,000อยู่ในท้อง ไปเลยครับ เดี๋ยวพันสุดท้าย ไปเลยมีสูตรมีสีดอก เออ โอ้ย คือเกลือเลยวะ เออเกลือแห้ง100ก็100นี่ เหลือ50ตัวในแพ็คนะ ให้ไหลแหละ โอ้ย เมาแต่การให้ไหล โอ้ย เหลือตัวเดียวครับการให้ไหล ขอคิดก่อนครับเมื่อย <laughs> เหลือ 50 ตัว โอ้ มีคนอยากเอาไปเปิดต่อบ่เนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากเปิดต่อนี่ผมให้เลย200นี่ <laughs> ขาย200มาเอาไปเปิดต่อเลยครับนี่ เปลี่ยนเมลเปลี่ยนหยังได้ทันทีเลยครับ ผมว่าผมสิบ่เปิดต่อแล้วครับ50อะ เหลือ58 57ตัว คือสิพอแล้วครับ เก็บหลายเลย พันกว่าพุ่นเดะนี่ <laughs> ผู้ใดเข้ามาเบิ่งหรืออยากเอาไปเปิดต่อก็ ขาย200ครับ <laughs> ขาย200มาไปเปิดเลยครับ ทักมาหาผมเลย เดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวเมม ID ไลน์ไว้ให้ครับ แต่ผู้ใดสิเอานะ200ทักมาเลยครับ ได้เมสซี่พร้อม เบิด บ่อยากเติมต่อนะมันสิติด <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ โอ้ยคือเก่าครับ เกลือล้วนๆ <laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ก็ มาเบิ่ง เพื่อ ก็สิถ้าเป็นมีผู้เอาก็200ก็เอาไปเลยครับผมสิก็สิเหลือ ID เดียวแล้วครับ ID บ็อกบาร์แล้วครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม